เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ที่ไร่เทียนสว่าง ตำบลปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นายจิรชาติ นาคสวัสดิ์ นายอำเภอสวรรคโลก เป็นประธานในพิธีเปิดแหล่งเรียนรู้การพัฒนาอาชีพการเกษตรแบบผสมผสานไร่เทียนสว่าง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดการทำเกษตร เพิ่มพูนความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง ตัดสินใจประกอบอาชีพให้สอดคล้องกับศักยภาพของตนเอง ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม มีเจตคติที่ดีในการประกอบอาชีพ มีความรู้ความเข้าใจและฝึกทักษะการบริหารจัดการในอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน
ได้ครับ
มองกล้องด้วยนะครับ
เพราะว่าหน้าฝนนี่ฝนจะเยอะนะเราก็ใช้มุ้งนะครับเพื่อป้องกันแมลงนะครับ
อ่าเชิญเชิญต่อไปนะครับ คืออันนี้เอ่อจริงๆแล้วเราก็จะรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ มันเริ่มต้นตั้งแต่จากไหนถึงไหน มีผลอย่างไร
ขอเชิญท่านนายอำเภอให้เกียรติปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกกล้วยหอมทองนะครับ
ท่านเชิญเลยครับ
ขอเชิญเลยครับขอเชิญครับ
ห้าต้นเดี๋ยวเป็นพิธีครับ มีบัวรดน้ำรดเป็นพิธีครับ
วันนี้นะครับเรามาในเรื่องของเกษตรนะครับพันธุ์ของไร่เทียนสว่างในวันนี้ด้วยขอเป็นเกียรติกับท่านนายอำเภอนะฮะ ต้องขอขอบคุณท่านพิรุณอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมใจในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรมากมายนะฮะ
ท่านยืนอย่างนี้นะครับท่านสองสามลงมาแล้วครับ
ต่อไปนะครับเราก็ใช้เทคนิคง่ายๆนะไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรมากนะครับ
เทคนิคชาวบ้านครับ เอ อ
เริ่มวิธีปล่อยไก่ได้เลยครับ
ยก
จะใช้วิธีการง่ายๆนะครับใช้วิธีการง่ายๆไม่ได้ต้องไปใช้เทคนิค
แล้วก็ใส่ครับใส่ใส่ ใส่ ใส่ครับ
อะไรมากมายนักนะครับ
ยังไม่อยากยังไม่อยากไป นะครับ
ครับฐานต่อไปครับขอเชิญนะ
เชิญครับ
ปล่อยกบครับปล่อยกบ
ครับมี
นะครับ ไม่จำเป็นต้องขังแต่เราก็จะประหยัดในเรื่องของอาหาร
ใช่ เราจะมีรั้วกั้นนะครับแล้วใช้รั้วน้ำครับ
นะครับ ที่สามารถอบรมแต่ทักษะเทคนิคที่จะนำไปเป็นตัวอย่างได้ในอนาคตนะครับที่การ
ให้แก้วกาแฟในมือของลูกค้าเป็นสื่อโฆษณาให้คุณสิคะ สวัสดีค่ะ ฟ้า จากบ้านช้างโฆษณาการพิมพ์ค่ะ ฟ้ารับพิมพ์โลโก้ลงบรรจุภัณฑ์อาหาร แก้วกาแฟ ปอกกาแฟ รวมถึงสติกเกอร์ทุกรูปแบบค่ะ ค่ะ ลูกค้าส่วนมากเนี่ยคิดว่าจะต้องสั่งจำนวนเยอะๆหรือมากนะคะ แต่จริงๆแล้วสำหรับร้านเราเนี่ยเพียงแค่ ห้าร้อย ใบนะคะ เราก็สามารถจัดทำให้คุณได้แล้ว ส่วนจะรอนานไหมนะคะ จริงๆแล้วของเราเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยเจ็ดวันในรอบแรก รอบต่อไปเนี่ยแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถจัดส่งได้ถึงมือคุณได้เลยค่ะ ก็มีช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะคะ มีร้านกาแฟร้านหนึ่งเนี่ยเขามียอดขายที่สูงมาก แล้วก็ขายดีมากเกินกว่าที่คิดไว้ ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปช่วยทำสติกเกอร์เร่งด่วนให้กับเขาค่ะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยกลายมาเป็นลูกค้าที่สกรีนแก้วกับเราไปเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยกับเขาก็ได้ทำมากกว่าสองแบบแล้วนะ แต่นี่เป็นสองแบบที่เลือกมา คือได้ก็ได้พัฒนาปรับปรุงรูปแบบด้วยกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้านอกจากถูกใจแล้ว เราก็ยังจะทำให้มันมีมาตรฐาน สวย สะอาดตา ทันสมัย และที่สำคัญโดดเด่นบนโลกโซเชียลด้วยค่ะ ด้วยความที่ฟ้าบอกไปแล้วว่าแก้วกาแฟเนี่ยสามารถเป็นสื่อโฆษณาชิ้นดีให้กับคุณได้ ถ้าคุณเจอเจ้าของร้านกาแฟ คาเฟ่ต่างๆ ก็สามารถเชิญชวนเป็นลูกค้าให้เราได้ โดยบอกว่าอยากได้แก้วสกรีนพร้อมกับโฆษณาร้านให้คุณด้วยกันไหมคะ ปรึกษาเราได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่มีธุรกิจเปิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือคาเฟ่ทั่วจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ เรามาร่วมสร้างภาพจำให้ลูกค้าของคุณ ให้เราเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ